นิยายอิงประวัติศาสตร์ เรื่อง นครแลลับ ตอน ราชองครักษ์ ผลงานเขียนของ ชัดพิสิทธิ์ พงษ์สุวรรณ บทที่ ยี่สิบสาม แทนคุณ พ่อพัดรอจนพวกโจรแยกย้ายกันลงจากเขา เขาจึงคลายพระเวทลง แล้วจึงรีบลงมาจากเขา เพลานั้นเป็นเพลาเย็นมากแล้ว เขาจึงคิดไปว่า บัดนี้ทุกคนคงกลับมาที่เรือนกันหมดสิ้นแล้ว เป็นดังคาด บัดนี้ทุกคนกลับมาเรือนกันหมดแล้ว พ่อพัด เกิดเรื่องอันใดขึ้น ทำไมกลับมาป่านี้ เกิดเรื่องร้ายขึ้นหรือ ท่านหญิงเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วงทันทีที่พบหน้าพ่อพัด มีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายขอรับ พ่อพัดตอบหลังจากรวบรวมสติได้แล้ว เรื่องดีคือกระผมไขปริศนาออกได้อีกหนึ่งข้อแล้วขอรับ ส่วนเรื่องร้าย พ่อพัดหยุดพูด แล้วหันหน้าไปทางท่านคหบดี โจรสลัดขอรับ พวกโจรสลัด พวกมันวางแผนจะปล้นเรือนนี้ค่ำวันนี้ พ่อพัดบอกท่านคหบดี เป็นไปตามที่ข้าคาดไว้ ท่านคหบดีพูดเหมือนรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตนเองบ้าง หัวหน้าพวกมันชื่อขุนประหลัดขอรับ เจ้าขุนประหลัดผู้นี้ท่าทางเจ้าเล่ห์ พ่อพัดอธิบายลักษณะของหัวหน้าโจร ไอ้ขุนประหลัดนั่นเอง มันคงแค้นที่ข้าฟ้องเรื่องที่มันสมคบคิดกับโจรสลัดกับท่านพญาเพชรบุรี ท่านคหบดีพูดใบหน้ามีแววตากังวลภายใน พวกมันจะลมควันสลบคนในเรือนก่อน แล้วค่อยเข้าปล้นขอรับ แต่กระผมคิดว่าพวกเราควรซ้อนแผนพวกมันเพื่อจับพวกมันให้ได้ขอรับ พ่อพัดพูดอย่างมั่นใจ ข้าก็เห็นด้วย เราควรทำอย่างไรดีพ่อพัดถึงจะจับพวกมันได้ ท่านคหบดีถามพ่อพัดอย่างสนใจแผนการ แผนมีดังนี้ขอรับ พ่อพัดพูดอธิบายแผนการให้ท่านคหบดีกับท่านหญิงและพี่อุบลฟัง ดีละ เดี๋ยวข้าจะไปตามพวกคนงานที่ท่าเรือมา เป็นกำลังให้พ่อพัดอีกแรง ท่านคหบดีพูดขึ้นอย่างยินดีเมื่อได้ยินแผนการ ค่ำวันนั้นเอง ณ เดินดินเตี้ยๆ ใกล้กับหมู่บ้านท่านข่าบดีมั่วเสง พวกโจรสลัดจำนวนยี่สิบคน กำลังก่อกองไฟเพื่อรมควันสลบให้กับคนในหมู่บ้าน และหนึ่งในนั้นมีขุนปลัดเมืองรวมอยู่ด้วย ทุกคนใส่ชุดสีดำ โพกผ้าปิดหน้าเพื่อไม่ให้ใครจำได้ สิบบาท พวกโจรคิดว่าทุกคนในหมู่บ้าน คงโดนยาสลบกันหมดแล้วเป็นแน่ ถึงเพลาแล้ว บัดนี้พวกมันคงสลบกันหมดแล้ว พวกเจ้าดูสิ ขนาดคบไฟยังไม่ถูกจุดเลย นี่แสดงว่าคงไม่รู้สึกตัวกันแล้ว เพลาแห่งการแก้แค้นได้มาถึงแล้ว ข้าจะเอาทรัพย์สินของพวกเจ้าทั้งหมด แล้วก็มีชีวิตเจ้าด้วย เจ้ามัวเสง เจ้าขุนปลัดเจ้าเล่ห์หัวเราะอย่างสะใจเมื่อคิดว่าตนจะได้แก้แค้น โจรสลัดกับขุนเจ้าเล่ห์ค่อยๆเดินอย่างระมัดระวังตัวเข้าไปในเขตหมู่บ้าน ระหว่างทางไม่เห็นใครในหมู่บ้านเลย ทั่วทั้งหมู่บ้านเงียบสนิท และมีเพียงความมืด ท่านขุน สงสัยคงสลบกันหมดแล้ว แม้แต่คบไฟสักอัน เรายังไม่เห็นเลย โจรร่างสูงใหญ่พูดออกมาอย่างกระหยิ่มใจ คิดว่าแผนการของตนนั้นสำเร็จแล้ว ท่านขุน ข้าว่าเราจุดคบไฟกันเถอะ จะได้ขึ้นไปบนเรือนของมัน หาทรัพย์สินได้ถนัด โจรอีกคนหนึ่งเสนอ พวกเจ้ารีบจุดคบ พวกเราจะได้ขึ้นไปปล้นเรือนเจ้ามั่วเสงกัน และข้าจะฆ่ามันกับมือของข้าเองให้หายแค้น ขุนเจ้าเล่ห์สั่งลูกน้องโจรสลัดของตน คบไฟถูกจุดขึ้น ทั่วทั้งบริเวณหน้าเรือนข้าบดีมั่วเสง หน้าเรือนสว่างไปหมด พวกโจรย่ามใจ รีบเดินขึ้นเรือน ทิ้งโจรสองคนให้เฝ้าทางขึ้น ท่านขุน บนเรือน ข้าไม่เห็น ข้าไม่เห็นเจอใครเลยขอรับ ของมีค่าก็ไม่มี โจรร่างสูงใหญ่ วิ่งมาบอก ขุนเจ้าเล่ห์อย่างหวาดหวาด แย่แล้ว เราติดกับมันแล้ว ขุนเจ้าเล่ห์หน้าซีด เมื่อรู้ว่าตัวเองโดนซ้อนแผน เมื่อเดินออกมานอกเรือน พวกโจรทั้งหมดก็ตกใจ เมื่อเห็นชาวบ้านจำนวนมาก ถือคบไฟยืนล้อมเรือนอยู่ แต่ละคนถือมีดถือปืน พวกโจรสองคนที่ตนให้เฝ้าเรือนอยู่ บัดนี้ถูกจับไว้หมดสิ้นแล้ว เจ้าขุนเจ้าเล่ห์ บัดนี้พวกเจ้าถูกล้อมไว้หมดแล้ว วางอาวุธซะ แล้วข้าจะไว้ชีวิต ท่านข่าบดีมั่วเสงตะโกนบอกพวกโจร ในเพลานั้น เขาหวังว่าจะไม่ต้องฆ่าฟันกัน เพราะศึกพระเจ้าอลองพญา เลือดชาวสยามก็อาบแผ่นดินมากพอแล้ว เขาไม่อยากทำบาป ใครจะไปยอมเจ้าง่ายๆ ไอ้จีนต่างด้าว ขุนเจ้าเล่ห์ตะโกนตอบ ไม่ได้สำนึกเลยว่าตนเองนั่นแหละกำลังเสียเปรียบ พวกเจ้าตีฝ่ามันออกไปเลย พวกมันแค่ชาวบ้าน ขุนเจ้าเล่ห์สั่งลูกน้อง เจ้าโจรร่างใหญ่ ถือดาบกระโดดลงเรือนด้วยความมั่นใจในพละกำลังของตน เมื่อร่างถึงพื้น กำลังจะชักดาบออกจากฝัก ทันใดนั้นเอง ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินตรงไปทางเจ้าโจรนั้น สายตาจ้องมองไปในดวงตาอันกลมโตของเจ้าโจร เจ้าโจรนั้นถึงขนาดนิ่งขยับตัวไม่ได้ ด้วยอำนาจการสะกดของผู้มีกำลังพระเวท เปี้ยง เสียงดังสนั่นไปทั่วบริเวณ พ่อพัดเตะก้านคอเจ้าโจรร่างใหญ่นั้นอย่างจัง ร่างที่ใหญ่โตของโจรสลัดชั่ว ค่อยๆล่วงลงหมอบกับพื้นอย่างหมดรูป ทุกคนในที่นั้นต่างตกตะลึงกับภาพโจรสลัดร่างใหญ่ โดนสยบโดยการเตะเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเอง โจรคนหนึ่งได้สติเห็นเพื่อนโดนสยบง่ายๆแบบนั้น ก็โกรธรีบกระโจนลงเรือนมาถือดาบเข้าใส่พ่อพัด ในเสี้ยววินาทีนั่นเอง พ่อพัดชักพระขรรค์รับดาบของโจร เป็นครั้งแรกตั้งแต่ออกเดินทางจากพระนครมาจนถึงเมืองเพชรบุรีนี้ ที่เขาชักดาบใส่ศัตรู พระขรรค์ของพ่อพัด แหวกอากาศ ตัดดาบของเจ้าโจรคนนั้นขาดเป็นสองท่อน เจ้าโจรนั่น ถึงกับตกใจในอานุภาพของพระขรรค์ ยังไม่ทันที่พ่อพัดจะเผด็จศึกเจ้าโจรสลัดนั่น เปี้ยง เสียงดังสนั่น ท่านหญิงนั่นเอง ที่เตะเข้าเต็มท้องเจ้าโจรนั่น ท่านหญิง พ่อพัดอุทานขึ้น ท่านหญิงที่พ่อพัดคิดว่าเป็นเพียงผู้หญิงที่ทรงปัญญา บัดนี้ได้ตั้งท่ายืนมวยอย่างสง่างาม เหมือนคนที่ชำนาญมวยมานาน พ่อพัดเป็นกระไรหรือไม่ ท่านหญิงถามพ่อพัด ที่ขณะนี้ได้แต่ยืนงงๆกับท่าทางเอาเรื่องของท่านหญิง พวกเจ้าหยุดไว้แค่นั้น เสียงตะโกนดังกังวานมาจากด้านหลังกลุ่มชาวบ้าน ทุกคน ต่างหันไปมองเจ้าของเสียงนั่น ท่านคาบดีอุทานขึ้น เมื่อเห็นชายร่างใหญ่ผิวเข้ม ยืนม้าอยู่ พร้อมด้วยทหารหลวงรักษาเมืองจำนวนนับร้อย ท่านพญาเพชรบุรี